แล้วเราจะทำยังไงดีให้คอหมูย่างของเราเนี่ยเป็นหมูไม่มันส่วนกลิ่นนะคะบอกได้เลยค่ะ3บ้าน8บ้านเลยที่เวลาย่างเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าโอ้มันหอมมาก สวัสดีค่ะ ชื่อพี่พรนะคะปิยภรณ์ ภู่ประเสริฐ เป็นเจ้าของร้าน ไอแอม คอหมูย่าง OTOP ชวนชิมจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไอแอมคอหมูย่างเนี่ยเกิดจากความรัก3สิ่งค่ะ รักการทำอาหาร รักครอบครัว แล้วก็รักสุขภาพ แล้วก็ประกอบกับช่วงที่โควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็กำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆ เราก็มามองแล้วว่าธุรกิจอาหารนี่แหละค่ะ เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ที่สุดในช่วงของโควิด ครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวสุขภาพ เราไม่ชอบอาหารที่มันๆ เราก็มองหา pain point เหมือนกันว่า เอ๊ะ อะไรนะที่มันเป็นจุดที่ทำให้คนไม่อยากทานคอหมูย่าง แล้วเราจะทำยังไงดีให้คอหมูย่างของเราเนี่ยเป็นหมูไม่มัน เนื้อหมูเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยทานง่าย แล้วยิ่งตอบโจทย์ว่าถ้าไม่มันเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ของลูกค้าเราได้มากขึ้นด้วยค่ะ ลูกค้าของเราเนี่ยก็อายุอยู่ที่ประมาณ 25 จนถึง 55 ปี เป็นกลุ่มที่ ต้องการรับประทานอาหารนะคะ ชอบเนื้อสัตว์ ชอบเนื้อหมู ชอบเนื้อวัว อะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มทำธุรกิจอาหารเนี่ยมาประมาณสัก 2 ปีกว่านะคะ เกือบ 3 ปีแล้วล่ะ อาหารของเราเนี่ยเป็นอาหารที่ใช้สมุนไพรไทย ถามว่าสมุนไพรอะไรบ้างที่เราใช้นะคะ สมุนไพรที่อยู่รอบตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรากผักชี พริกไทยดำนะคะ บางครั้งเราก็เป็นพริกไทยขาว เม็ดผักชี คลุกเคล้าเข้าไปให้หมูของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีนั่นแหละค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เราไม่ใช้วิธีการย่าง เพราะว่าเราพบว่าหลายๆคนจะบอกว่าการย่างเนี่ยมันจะทำให้ก่อเกิดสารมะเร็งเกิดขึ้นนะคะ เราก็มาเปลี่ยนวิธีการโดยเขาเรียกอบย่าง จะถ้าดึงน้ำมันออกมา น้ำมันมันก็จะหายออกไปเยอะ ที่เข้าตะกันอะไรต่างๆที่มันติดอยู่ที่ตะแกรง อันนี้ก็จะไม่มี ส่วนกลิ่นนะคะบอกได้เลยค่ะ3บ้าน8บ้านเลยที่เวลาย่างเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าโอ้มันหอมมากหอมเครื่องเทศเพราะว่าเครื่องเทศของเราที่ใส่ไปเนี่ยไม่ว่าจะผักชีหรือว่าพริกไทยเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่ากลิ่นมันโชยนะโชยหอมหวนแล้วก็ชวนรับประทานนะคะ ไอแอมคอหมูย่างนะคะเราก็จะใช้เนื้อคอหมูย่างที่มันน้อยนะคะ เราก็เอามาหมัก กับเครื่องปรุงรสที่มันเป็นสมุนไพรทั้งหมดแล้วก็ไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่มีผงที่ปรุงรสต่างใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเครื่องปรุงของเรานะคะเริ่มจากตัวแรกเลยค่ะเครื่องปรุงของเรานะคะน้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวกระเทียมพริกไทยรากผักชีน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เม็ดผักชีค่ะ
เนื้อคอหมูย่างของร้านบ้านนายแอมนะคะ จะใช้เนื้อหมูอนามัยเกรดพรีเมียมเป็นมันน้อยค่ะ อบด้วยสมุนไพรเนื้อนุ่มมันน้อยเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากทานคอหมูย่างแต่ไม่ชอบทานมันนะคะ
อันนี้จะเป็นหมูที่อร่อยมากนะคะ นุ่มกลิ่นพริกไทยดำนิดนึง ไม่เผ็ดมาก จะไม่มีมันค่ะ นุ่มๆ อร่อย กินแล้วโอเคเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ก็เราก็จะมีจำหน่ายอยู่หลายที่นะคะเราก็จะตามออกตามอีเวนท์ทั่วไป แล้วช่วงนี้ค่ะเราดีลกับ Modern Trade ก็คือห้าง The Mall นะคะเราก็มีขายที่ M Quartier ในช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีที่ The Mall ท่าพระ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็ในช่วงถัดไปเนี่ยตอนนี้เราก็ดีลกับทางเซ็นทรัลว่า กับคอหมูย่างเราเนี่ยก็อยากจะเข้าตามห้างสรรพสินค้า แล้วเราก็มีการเพิ่มรายการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว น้ำพริกกากหมูนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว ขนมปั้นสิบอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มของไอ้บ้าน I am ของเรานะคะ ก็เราก็ทำการตลาดทั้ง2รูปแบบนะคะว่าทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เชื่อว่าทุกธุรกิจเนี่ยจะต้องทำทางด้านออนไลน์ เราก็มีผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วเราก็มีช่องเป็น Delivery ผ่าน Robinhood Line Man แล้วก็ Grab นะคะ รายได้ทั้งสองทางเนี่ยแตกต่างกันยังไง ยังไงก็ต้องไปออนไลน์ค่ะ มันเป็นเทรนด์ของธุรกิจยุคปัจจุบันค่ะ ตอนนี้ออนไลน์ถือว่าเป็นหัวใจหลักของธุรกิจนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราในปัจจุบันนี้ทุกๆคนเผชิญปัญหาหมดเลยในด้านโควิดนะคะทำให้ไม่สามารถจำหน่ายสินค้าทางด้านออฟไลน์ได้ เราก็ต้องมามุ่งเน้นทางด้านออนไลน์ การขายออนไลน์ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าทางรอดแล้วก็เป็น new normal ของทุกๆคน ดังนั้นเนี่ยช่องทางนี้เป็นช่องทางที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางไลน์ Facebook Twitter หรือ Instagram เนี่ยค่ะ ถือว่าทุกๆคนเนี่ยถ้าผ่านแล้วก็รู้จักช่องทางพวกนี้ธุรกิจของคุณจะไปได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจคอหมูย่างร้านเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook บ้านคอหมูย่าง ไอแอม ค่ะ